สวัสดีครับพบกับผมโด่ง สี่สิบหก ถึงผมจะเป็นตลกนะฮะแต่ผมก็ไม่เคยสอบตกเรื่องหัวใจนะจ๊ะ อ่าฮะ แล้ววันนี้นะฮะเราจะพาทุกทุกท่านนะฮะไปชมละครกันนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวรรณคดี เออไม่สิต้องเป็นวรรณคดีฮะถ้าเป็นวรรณคดีที่สงสัยจะแย่เพราะเดือนนึงมีตั้งสามสิบวันคงเป็นสามสิบคดี แล้ววันนี้เรามาเสนอในท้องเรื่องพระอภัยมณีกันนะครับ ฮะแล้ววันนี้เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามได้เลยครับพบกับฉากแรกพระอภัยมณี เออประธานโทษนะ
ครับ
เมื่อกี้รำเหรอครับ
ลำสิครับ
ผมนึกว่าเทศกาลผีตาโขน แบวก็หมดเลย
ตัวเราพระอภัยชะนอละนอนอละนอนอเออชะเออเอ้ยมีเมียเป็นยักษ์ชะชะชะเรากลัวยิ่งนักชะเออเอ้ยกลัวยักษ์จะกิน
นอ ละนอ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 เออ ชะเอ้ย ชะนอละนอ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 เอ้ย
มีลูกหนึ่งคนชะ
นอละนอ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 เออ
นอเออชะเออเอ้ยชื่อสินสมุทรชะ
ชะชะ
ตัวเท่าเข็มหมุดชะเออเอ้ย
ชะเออเอ้ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนอะไรตัวเท่าเข็มหมุดฮะ
คือที่แรกเกิดมาตัวเท่าเข็มหมุดแต่เดี๋ยวนี้ตัวโตเท่าปันจันแล้ว
อ่ะ อ๋อ
โอ้ยังขาดที่จะร้องเออ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วครับ
อ่ะมีลูกหนึ่งคน
มีลูกหนึ่งคนชะนอละนอนอ
นอนะนอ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 เออ
นอเออชะเออเอ้ยชื่อสินสมุทรชะชะชะตัวเท่าเข็มหมุดชะเออเอ้ยน่ารักเสียจริงชะ
นอละนอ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 เออ
อยู่ในถ้ำนี้
ชะ
นอละนอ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 เออชะเออเอ้ยมานานหลายปี
ชะ ชะ ชะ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 
เราอยากจะหนีชะเออเอ้ยก็หนีทุย
ชะ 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 ชะ
ชากันหน้าแฉะแล้วเนี่ย
ขอโทษกำลังมา
ตัวเราเนี่ยพระอภัยแต่เนนไม่ให้อภัย
ทำไมฮะ
ไปขโมยไข่ตุ้มเนน
อ๋อ
อยู่กับนางยักษ์มาหลายปีมีลูกหนึ่งคนนางยักษ์ก็จับมาขังไว้วันนี้เราจะหนีนางยักษ์เอ๊ะลูกเราอยู่ไหนนะสิงห์สมุทร สิงห์สมุทรลูกพ่อ
อ่า ไม่ละมาจะ ไม่คือไม่กี ทั้งชีวิตนั้น ไม่กล้ากินกาแฟ พ่อ เลี้ยงหมดไหมอ่ะ
โหพ่อคิดถึงลูกกันสินั่งก่อนนั่งก่อนล โอ้ย สิงห์สมุทรลูกเราลูกรู้จักคุณลุงเขาสิ เออ แหม ลูกน่ารัก
ถ้าทางลูกคุณจะเป็นเด็กก้าวร้าวแล้วเนี่ย
รู้ได้ไงว่าลูกผมก้าวร้าว
เอาก็ก้าวที่ไหนร้าวที่นั่น
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นลูก
จับได้เหรอ
อย่าไปทำเขาลูก เด็กกำลังโตไงอืมเนี่ยลูกผมโอ้โห
น่ารักน่ารักครับ
เนื้อเต็มมือนี่จับเลย อะไรลูก
เก็บรถให้หนูหน่อย
หนูไปเก็บเองสิ
พ่อไปเก็บให้หนูอ่ะ
ก็หนูอยากไปอ่ะ
พ่อไปเก็บให้หนูอ่ะ
เดี๋ยวพ่อเก็บให้
ขอบคุณค่ะ
ทำไมเลี้ยงลูกตามใจอย่างนี้นะฮะ
ลูกผมลูกคนเดียวว่ะอยู่ด้วยกันโอ้ยไม่ได้ลงลูกคนเดียวเลย
พ่อเราไปอีกแล้ว
หนูก็ไปเก็บมาสิ
พ่อไปเก็บให้หนูอ่ะ
หนูไปเก็บมา
ไม่เอาอ่ะ
เบาๆเอาลูกอ่ะนี่ แม่ พูดนึกขึ้นได้ เราจะหนีผีเสื้อสมุทรเสื้อผ้าเสื้อผ่อนยังไม่ได้เก็บเลย
เอาฮะ
เดี๋ยวเราฝากลูกเราแป๊บนึงเราจะไปเก็บเสื้อผ้า
โอ้จะฝากลูก
อ่า
ถ้าไปนานๆก็ได้นะฮะ
แป๊บเดียวแหละ
อ๋อ
เดี๋ยวมา
เก็บรถให้หนูหน่อย
ไปเก็บเองสิ
ไม่เอาอ่ะให้หนาเก็บให้อ่ะ
ก็ไปเก็บเองดิ
ไม่เอาหนูไม่เอาอ่ะ หนูให้น้าเก็บให้อ่ะ น้าเก็บให้
ไปเก็บ
หนูน้าเก็บให้หนูอ่ะ
บอกให้ไป
น้าเก็บให้แล้ว
ไป
มาสิ
อ้าวสินสมุทรพร้อมหรือยังลูกพ่อเก็บของเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยเออเป็นไงคิดลูกผมเลี้ยงยากไหม
โอ้เลี้ยงง่ายมากเลยฮะไม่ดื้อไม่สนเลยฮะ
เนี่ยแหละลูกผมเนี่ย อะไร หนูก็
เก็บรถให้หนูหน่อยอ่ะ
หนูก็ไปเก็บสิ
พ่อเก็บรถให้อ่ะ
หนูก็ไปเก็บสิ
ไม่เอาให้พ่อเก็บให้เลยพ่อเก็บให้
เฮ้ย กลัวอะไรนะลูกไปอย่ากลัวเลยไปดีกว่าเรารีบไปเดี๋ยวแม่เจ้ามาเราหนีไม่ทันไปลุก ลุกลุกลุก ไป อะไร ถ้าพ่ อุ้มลูกพ่อไปหักสองท่อนเลยเหรอ
ไม่เอาหนูอยากให้พ่ออุ้มอ่ะ
เดินไปด้วยกัน
หนูอยากให้พ่ออุ้มหนูอยากให้พ่ออุ้ม
เฮ้ย ไปลุกลุกลุกไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยว พ่อลืมไป แม่เจ้าเอาหินปิดปากถ้ำไว้พ่อเป็นมนุษย์ไม่สามารถยกหินออกได้
หนูเป็นลูกยักษ์หนูมีแรง
อ่ะ
นะมาช่วยยกพ่อ
ช่วยอะไร
เอาหนูจะทำอะไรอะลูก
จะเอาหัวพ่อทิ่มหิน
ว่าหินจะแตกหัวพ่อไม่แตกไปเลยลูก อะไรเล่าไม่พ่อลืมไป หลังถ้ำมีทางออกไปแล้วไปออกหลังถ้ำกัน
พ่อ
อะไร
อุ้มอีก
อ่ะ เดินไปด้วยกัน
พ่ออุ้มหนูอีกดิ
เดินไปด้วยกัน
ไม่เอาหนูอยากให้พ่ออุ้มอีกอะ
เฮ้ย ข้าเหมือนจะกลัวอะไรเออเดี๋ยวเรามาตามลูกก่อน
อ่าฮะฉากต่อไปครับพบกับผีเสื้อสมุทรจ้า
ตัวฉันนี้คือผีเสื้อสมุทร คนที่รักที่สุดคือพระอภัย ตั้งแต่มีความรักเข้ามาในหัวใจทุกอย่างก็เปลี่ยนไปโดยฉับไวโดยเฉพาะที่เน ตัวฉันเองมีนามว่า Butterfly Pencil
อะไร Butterfly Pencil
ผีเสื้อดินสอ
เขามีแต่ผีเสื้อสมุทร
โอ้ถ้าผีเสื้อสมุทรก็ต้องเป็น Butterfly Notebook
ทำไมเสียงใหญ่จังอะ
เป็นผู้หญิงเสียงเบส
อ๋อโอ้แล้วไปไหนมาเนี่ย
ไปสยามพารากอน
อ๋อไปเที่ยว
ไปขโมยของ
โอ้
ล้อเล่น
อะ
ว่าก็ว่าเถอะฉันน่ะชอบมากเลยนะเครื่องชั่งน้ำหนักที่สยามพารากอน
อะ
มันพูดได้
อะพูดยังไงอะ
ฉันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง
อ่ะ
ขึ้นปุ๊บหยอดเหรียญปั๊บแล้วก็มีเสียงพูดว่า คุณหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัม
โอ้โหไฮโซมากเลยพูดได้ด้วย
ฉันตัดสินใจขึ้นบ้าง
อ่าฮะ
ขึ้นปุ๊บหยอดเหรียญปั๊บแล้วก็มีเสียงพูดว่า ทำไมไม่ขึ้นทีละคนล่ะคะ
อ่าโอ้แล้วเครื่องไปไหนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ฉันทุบทิ้งไปแล้ว
โอ้โห โหดร้ายอ่ะแล้วซื้ออะไรมาบ้างเนี่ย
ซื้อมาหมดเลยเสื้อกางเกงรองเท้ากระเป๋าของกิน
โอ้โหเยอะแยะเลยซื้อมาให้ใครน่ะ
พี่อภัยกับสินสมุทร
อ๋อพี่อภัยกับสินส เขาจะรู้ไหมเนี่ย
ฮะ บอกผิดทาง
เออลืมเขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าพระอภัยมณีกับสินสมุทรหนีไปแล้วอ่ะ
ว่าไงนะ
อ๋อผมกำลังบ่นอยู่ว่าพระอภัยมณีกับสินสมุทรหนีไปแล้ว
ฮะ หนีไปแล้ว ไม่ ฉันต้องไปตามเขากลับมา จะตามหา ไม่ว่าเธออยู่ไหน จะตามไป ให้ได้เธอ ขึ้นมา จะตามหา ถึงแม้จะไกลสุดฟ้า จะไขว่คว้า เธอมา แนบกาย
โอ้และแล้วผีเสื้อสมุทรก็ออกไปตามหาพระอภัยมณีเรามาดูกันที่ว่าเขาจะตามหาเจอหรือเปล่าฮะ
เร็วนี่ลูกเร็วเอาเดี๋ยวคุยไม่ทันแล้วไปแล้วลูกเร็วเร็ว แม่เจ้าจะมาแล้วลูกเร็วเด้
ว้าวพักผ่อนหมดเหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยอะไรแล้วลูก ว้าเออเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยลูก ไปเถอะอยู่แม่เจ้ามา
พี่อภัย
ได้ไง
ว้าวไปไหนเนี่ยพ่อ
แม่เจ้า ขึ้นบนเกาะลูกไปไปไป นี่นี่นี่
พี่อภัยสินสมุทร
เจ้ากลับไปเถอะอาเฮออาเฮออาเฮอ
เดี๋ยวเสียงอะไรฮะ
เสียงแอคโคครับ
ฮะ
อยู่บนเกาะเสียงมันก้อง
อ๋อ
เจ้าเป็นยักษ์เราเป็นมนุษย์อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกอาโฮอาโฮอาโฮ
แต่ข้ารักพี่ พี่ต้องกลับไปกับข้าด้วยอาหุยอาหุย
แม่ไม่ต้องห่วงแม่กลับไปเถอะแม่
เมื่อไหร่จะเคลียร์กันเสร็จสักทีอาฮีอา
เฮ้ย มายุ่งอะไรกับของผมแล้ว
อ่า
เฮ้ยนางยักษ์มาเราจะทำยังไงดี
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวผมอ่านในหนังสือมา
เออ
มันต้องเอาปี่เป่าให้ตาย
มีปีเป่าไว้ตาย
มีปี่ป่ะ
อยู่นี่
ฮะนี่มันคลุย
ภาคนี้เขาใช้คุย
อ๋อเออเอาเป่าดิ
เดี๋ยวตาย
โอ้
Made in Thailand แดนดินไทยเราเก็บรันต้นเก่าเราที่เป็นของดีมาตั้งแต่ก่อน
หมอพี่น้อง
อะไรเนี่ยคุณเขาเป่าให้ตายไม่ได้เป่าให้เต้น
ข้าเป่าไม่เป็น
โอ้มีปี่ไหมเนี่ย
ปีปี
เออ
อยู่นี่
อ่ะแล้วทำไมไม่เป่าอ่ะ
เป่าไม่เป็น
อ้าว
หนูเป่าเป็น
รู้เป่าเป็น
ครับ
ปีนี้เป่าไงลูก
ปิดให้หมดทุกรู
ปิดทุกรู
ครับ
แล้วรูหนีเรือไว้ทำไม
เอาไว้แอบดู
ว่า เป่าให้แม่เจ้าตายสิ
แอบมาเถอะ I am sorry จะไปตีหัวใจ
ลูกสิงห์สมุทร พี่อภัย ยังไงข้าก็จะรักพี่ And I will always love you. Will always love you. And I will always love you. And I
ขอจบความสนุกไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พวกเราทีมงานสี่แซ่บพาเพลินขอขอบคุณครับ
ทีที่สาม อ่ะขอเสียงปรบมือหน่อย โอ้โห เป็นไง ดาราช่องเจ็ด ฮะ ตลกไหม ตลก อ่ะจำได้ไหมคะเขาคือใครกันบ้างเนี่ย จำได้เลยเหรอเขาแต่งขนาดนี้ยังจำได้เหรอ ฮะ อ่ะมีใครบ้างอ่ะ พี่ พี่แชมป์เล่นเป็นอะไรนะ พี่แชมป์เป็นใครนะ ฮะ อ๋อ เป็นสินสมุทรนั่นเอง น่ารักไหมคะ น่ารักเนอะอ่ะโอเค เดี๋ยวต่อไปอ่ะอันดับต่อไปนะคะ อ่า เดี๋ยวขอขอเรียนเชิญคุณครูไทยประสานชีพนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้รางวัล ให้เมื่อกี้นี้ครูแจงลืม ลืมให้รางวัลน้องๆนะคะ อ่า เงินนี่เงินที่แจกไปก่อนเนี่ยคือรางวัลพิเศษ อ่ะ อันนี้นะคะ เป็นรางวัลที่ทางโรงเรียนเตรียมไว้ให้สำหรับนักแสดงนะลูก อ่ะ อนุบาลหนึ่งยืน น้องๆยืนค่ะ ปูนี่ปีปียืนเลยลูก ยืนเลย มารับ มารับก็ซิล่าน้อยคนละหนึ่งตัว อ่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะ ต่อแถวมาเลยลูก ขอบคุณค่ะด้วยค่ะ โอเค ต่อแถวมาเลยนะคะ อ่ะ ได้ก็ซิล่าน้อยกันไปคนละหนึ่งตัว ก็ซิล่าน้อย ก็ซิล่าตัวนี้ต้องต่อแถว ต่อแถวไหม
ยอดสวยด้วย
อ่า ได้ก็ซิล่าน้อยแล้ว sit down นั่งลงก่อนค่ะ นั่งลงก่อนนะจ๊ะ
ครับ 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 หมดยัง ยังใครยังไม่ได้
มีใครยังไม่ได้ไหมลูก
นิวน้องนิวได้ยัง
น้องนิวได้ยังคะ
น้องนิวแพรวาน้องนิว นี่ก่อนนี่ก่อน น้องนิวแพรวา ถอดใส่ถอดใส่ถุงไว้นี่เลย หมดยังหมดยัง
อ่าโอเค อ่าอันดับต่อไปลูกเป็น
อันนี้ข้างบนใช่ปะ
อ่ะเดินลงมาเลยนักแสดงเดินลงมาหน่อยครูแจงอยากอยู่ใกล้ดารา อ่ะเดินลงมาหน่อย อ่าคนตลกเดี๋ยวขอยืมอันนี้หน่อยได้ไหมเนี่ยใครคุยมากเดี๋ยวจัดการเลยเนี่ย หืม เดี๋ยวขอยืมอันนี้ก่อนนะ อ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวคุณครูไทยประสานชีพนะคะ จะให้รางวัลพิเศษกับนักแสดงของเราอ่า รางวัลพิเศษ เอ๊ะแบงค์สีอะไรเนี่ย อ่า